โอเคครับก็กลับสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม Fakanong F.T นะครับเออ วันนี้ผมก็จะพาไปดูวัยรุ่น F.T นะครับ ว่ามันทำอะไรกันนะครับทุกคน เออ ก็จะต้องลุยโคกลุยป่าลุยป่าเข้าป่าน้ำ ป่าโอ้โอ้เออ เออเฮ้ยงูเปล่าวะ นี่ก็ต้องลุยป่ามานะครับเพื่อมาหาน้องๆวัยรุ่น เออดูบรรยากาศรอบๆดู มาดูกันครับว่าน้องๆเขาทำอะไรกันนะครับโอเคครับผมก็เดินมาถึงที่น้องๆวัยรุ่น F.T กันนะครับก็มันรู้มันทำอะไรกันนะเออดูดูดู ดู พวกพี่ๆทำอะไรกันครับ พี่พี่ทำอะไรอ่ะดู บอกท่านผู้ชมนะครับ
ผมก็ ผมก็มาจับปลานะครับ
จับที่ไหนครับ
นี่ นี่ครับ
ได้ได้เยอะไหมพี่ทำไมพี่ไม่เรียกผมพี่มานานยัง
ที่ ได้
ฮะ
ก็มาประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
เออทำไมไม่บอกเลย
ก็ไม่ได้บอกก็ลืมนะครับ
ไม่เออก็
ก็หวังแต่จับปลานะครับ
ไหนไหนดูจับปลาเยอะไหม
นี่ครับ
ดูทุกคนเออ
นี่ครับ
เอ๊ะพี่ได้เยอะไหมครับ
ก็นี่ครับทุกคนที่พวกผมจับได้ครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ
แล้วทำไมพี่ไม่เรียกผมผมก็อยู่ในห้องอะครับ
ก็ คุณว่าแต่ติดเกมอะครับ
ผมไม่เคยเล่นเกมอะครับน้องๆไหนดูดูได้ปลาอะไรพี่
นี่นะครับทุกคน ปลาที่พวกผมได้นะครับ
โอ้โห
มีปลาขะยงขัดแยงปลาหมอปลา
เยอะเยอะมากครับทุกคนก็ดูดู
ช่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปลาขาวนะครับ
อืม
จับได้เยอะอยู่นะครับ
เอาเอาไปทำอะไรเนี่ยครับพี่
ก็เอาไปกินนะครับ
ใครใครทำให้กินทำเองเป็นเหรอ
ก็ให้พวกยงพวกยายทำกินนะครับ
เออพวกยงยงนี่คืออะไรครับ ยงนี่คืออะไรครับน้องๆ
<laughs>
อ่ะอันนี้พี่ชื่ออะไรพี่ยังไม่บอกเลยตั้งแต่ อี พี ที่แล้วอะครับพี่ชื่ออะไรพี่ไม่เคยบอกเลยเอาบอกท่านผู้ชมนะครับพี่ชื่ออะไรครับ โอ้เจอปักไปหนึ่งทีครับปลาอะไรปักครับ
อ่า ก็เป็นขยงนะครับ
ไหนไหนขยงเออนี่นี่ปลาทุกคนดู ดู ก็
เดี๋ยวผมจะจับปลาหมอใหญ่ให้ทุกคนดูนะครับ
ไหนไหนดูชูชวนเพื่อนหน่อยครับ
ฮ่าจับอีกู
ไหนดูครับ อันนี้มันคือท่ออะไรพี่
มันเป็นท่อ น้ำไหลนะครับออกจากบ่อ
อ๋อไหลมาจากนู่นใช่ไหม
นี่ครับทุกคนปลาหมอที่ผมที่ผมจับได้นะครับ
ไหนดู เออตัวใหญ่เกินไหนลองกินให้ดูดิ
กินไม่ได้ครับกินสดมันไม่ได้นะครับ นี่ครับทุกคน
พี่พี่เอาพี่เอาอะไรวิทย์
ก็ถังน้ำนี่พวกนี้แหละครับ
อ๋อเออเออดูดูทุกคนดูปลาช่อนใหญ่น้องๆหนูๆก็ดูนะครับอู้
นี่ครับปลาช่อนใหญ่ครับ ผมก็จะไป กูล่าอย่างนี้น้องปล่อย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ของแค่ของแค่
อะไรของเท่ครับ
ผมก็จะมาจับปลาช่อนใหญ่ทุกคนดูนะครับว่าปลาช่อนใหญ่ตัวนี้มันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ
เจ็ดเอาเรื่องว่ะ
ไปกันครับ
<laughs> จะไม่ได้ดิ
ผมจับให้ดูนะครับเฉียบไม่อยู่ ไม่อยู่นะครับปลาหมออันนี้ได้ได้ปลาหมอนะครับ
ไหนไหนปลาอะไรพี่
นี่ครับทุกคนได้ปลาหมอนะครับ
เออไหนไหนไหนดูไหนมาโชว์ใกล้ๆครับ
นี่นะครับทุกคน
ไหนดู
แป๊บนะครับผมวางก่อน
เอามึงเอาไปไหนอะ เออ
ก็นี่นะครับปลาขยงล้วนๆนะครับ
อะไรปลาขยงไหนไหนดูปลาขยงหนะครับ ไหนดูเออ
ก็นี่ครับปลาหมอที่ผมจับได้นะครับเมื่อกี้นี้
สดๆเลยครับ เมื่อกี้เลยนี่ครับพี่
เมื่อกี้นี้ครับนี่ครับ
เออ
ขยงนะครับ
ถ้าทุกคนมาตรงนี้ก็น่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับ
<laughs> ไหนไหนดูเฮ้ยทำไมมันมีแต่ขี้โคลนนะครับ
ดิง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  ไม่รู้ครับแต่ผมล้างน้ำให้ก็ได้ครับปลาหมอครับทุกคน
อันนี้ปลาอะไรนะพี่ ไหนเอามาดูใกล้ๆนะครับ
นี่ครับปลาหมอ
ปลาปลาอะไรนะครับ
ปลาหมอครับ
แถวบ้านผมเขาเรียกปลาแพทย์นะครับทุกคน ปลาหมอใช่ไหม
ก็ปลาหมอ แพ้มาจากไหน
ก็ ก็ปลาหมอกับปลาแพทย์อันเดียวกันนะ
เออแต่
เออเอาเอา
นี่ครับ
ไปเอาเอาเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่
เดี๋ยวผมจะจับให้ปลาช่อนใหญ่ให้ดูนะครับ
เออ
อุ้ยมีปลาหลงเหลือนะครับ
โอ้ ได้เยอะพอสมควรนะครับทุกคน เอาอะไรมาใส่กินอ่ะ
นี่ครับ
เอาไปปล่อยได้ไหม
ตัวนี้ ไม่ได้ครับ
ผมผมผม
เต้ดิ
อู้
ขอเอาไปปล่อยได้ไหมพี่
เออเฮ้ยโอ้ดูอะไรวะ คาเลย
ขอขอให้ปล่อยได้ไหม
ผมก็โดน
ไม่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 
เฮ้ยนู่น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 ทุกคนดูดูดูมันจะร่วงแล้ว
ไปครับผมยังจับปลาช่อนไม่ได้เลยนะครับ
ขอขอแบบตัวใหญ่
ได้ครับทุกคนไม่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีไหมครับ
ถ้าถ้ามันไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีก็เสียดายนะครับ
ถ้าถ้ามีอ่ะ
ถ้ามีก็
ถ้ามีพี่จะเอาไปทำอะไร
ก็เอาไปทำอะไรหลายอย่างเลยครับปลาช่อนตัวนี้
เออ เอาเรื่องวะ
อุ้ยผมโดนปลานิลปลาหมอนะครับ
ปลานิลหรือปลาหมอตกลง
ไม่รู้ครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ไหนไหนไหน
โดนปลาหมอมันมุดดินนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ยไปแล้วครับหลุดแล้วครับ โอ้อ่ะ
โทษครับโทษครับ
เนี่ยทุกคนได้ปลาหมออีกแล้ว
เอ๊ะไหนลองกินกินให้ดูก่อน
กินไม่ได้ครับ
ปลาหมอหรือปลาแพทย์
ปลาแพทย์ครับปลาหมอปลาแพทย์ได้หมดแล้วครับ
<laughs> เอาล่ะครับ
นี่ครับ
คือ
ตัวไซส์ใหญ่อยู่นะครับ
เอาต้องต้องวิทย์อีกครับ
ปลากระดีครับ
อันนี้ปลาอะไรนะครับปลากะหรี่
ปลากระดีครับ
ปลากะหรี่หรือปลากระดีครับ
ปลากระดีครับปลากระดี
อ๋อปลากระดีนะครับไม่ใช่ปลากะหรี่นะครับทุกคน
ปลากระหลีปลากระหลี
ผมดูผมเหยียบปลาได้นะครับทุกคน
ปลาอะไรอะพี่
ไม่รู้ครับ
ให้ดูดูดู
เป็นปลา
ปลากระหลีครับปลากระหลี
ขยงนะครับอุ้ย
<laughs> ไอเอิร์ธไม่ใส่กางเกงใน
เฮ้ย
ก็ไข่
เอาแต่แต่แต่จานนี้ออกแต่จาน
ไข่
แต่จานนี้ออก
ก็ไข่รอดไปหนึ่งดอกคนก็มีท่านผู้ชมมาดูด้วยนะครับ ก็ดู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 
นี่ครับท่านผู้ชม เป็นหมาด็อกด็อกนะครับ
เลอะ แฮกเลอะแฮกเลอะ แฮกเลอะ
ยักษ์ตาชานั้นออก
ขนาดหมายังมองอะครับทุกคนอือ
ยักษ์ชานั้นออก ตาชานั้นออก
ใช่ใครรอด
ชา ชาไข่รอดใช่ไหม เออรีวิทเร็วๆ
โอ้ ไม่จับแม่งไงไอ้จี้จับแม่งอะ
เอารีวิทรีวิท
เอาเอาชานั้นออก
ขอไปปล่อยได้ไหมพี่
ผมจะปลาได้นะครับทุกคน
no no ไม่ไม่ไม่
ทุก
ขอขอ
ไม่ครับ
คนครับผมจะปลาได้นะ
ขอไปปล่อยได้ไหมพี่
แป๊บนึงนะครับแมวหาย
วิทย์อีกได้ไหม
ทานวิทย์
แล้วจะเอาไปทำเมนูอะไรกินครับ
ก็หลายอย่างทอดปลาทอดปลานะครับ
ทอดปรุงเป็นยังไงครับ
ไม่รู้เดี๋ยวครับ
ทำทำไมต้องทอดปรุงด้วย
ไปงั้นเลยครับ ไม่รู้ เฮ้ยผมโดนปลาใหญ่นะครับปลาขยงใหญ่นะครับ
ไหนปลาขยงเป็นยังไงอะพี่
นี่นะครับทุกคน
ปลาดุกหรือเปล่า
ไม่ใช่ปลาดุกนะครับปลาดุกมันไม่เป็นอย่างนี้หรอก
เจ๊ไหนดูใกล้ๆ
นี่นะครับ
เหมือนปลาฉลามน้ำจืดนะครับทุกคน
นี่นะครับ
ไหนดู
อีกหางด้วยนี่ครับหางนะครับ
ไหนดู
นี่นะฮะหาง
ล้างล้างดีๆนะครับให้ท่านผู้ชมดูครับ
นี่นะครับ
ไหนดูเขาเขาเรียกปลาอะไรนะครับ
เรียกว่า ปลาขยงนะครับ
ปลาขยงไหนดูใกล้ๆขอดูใกล้ๆนะครับใกล้เกินใกล้เกิน
นี่นะครับ
ก็ก็เหมือนปลาฉลามน้ำจืดนะครับทุกคน
นี่ครับหางมัน
เออมันจะพอกินไหมตัวแค่เนี้ย
ก็พอกินนะครับ
ขนาดหมายังมองอะครับทุกคน เดี๋ยวมันก็ร่วงคืน
ไม่ร่วงหรอกครับอุ้ยผมโดนปลาครับทุกคน
โดนอีกแล้วอะครับ
นี่ก็ปลาขยงเนี่ยนะฮะ
อุ้ยผมโดนปลาหมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหนดู
ได้ปลาอีกแล้วครับปลาน้อยครับไอตัวนี้เป็นปลาน้อยครับนี่ครับ ตัวเดิมนะครับปลาแยง
ปลาดุกหรือปลาขยงครับพี่
ปลาแยงครับปลาแยงนี่ครับ
โอ้
ตัวเดียวครับ
ขอขอเอาไปปล่อยนะ
อืมไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะครับ
มันมันเสียดายครับ
กลัวจะจับได้ครับกลัวจะจับได้
อุ้ยอุ้ยไปแล้วครับโดนปลาครับโดนปลาตัวใหญ่
โอ้เยอะเกินทุกคน
อีทอีทเอามาเอามาเอาเอาเอา
ดูดูดูนี่นะครับ
ทุกคนครับทุกคนครับมาดูนี่ครับ
นะครับ
นี่นะครับ
เออ
เอาเรื่องนะ
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเกิน
นี่ครับทุกคน นี่เรียบร้อยนะครับ
เยอะเกิน ไหนดูดูดู
นี่ทุกคนครับ
เออขยงล้วนๆ
ไหนดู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 ขอดูใกล้ๆนะครับยกสูงๆนะครับ
โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นขยงเล็กนะครับเล็ก
เออ ขยงอะไรนะครับ
ขยงเล็กครับครับขยงเล็ก
เมื่อกี้ขยงยิเยก ครับพี่
ครับ
วิดวิดวิดอีกวิดอีก
ที่นี่แหละ เนี่ยผมโดนปลาอีกแล้ว
ไหนดู
เป็นปลาตัวเดิมเลยนะครับ นี่ครับ มีแต่สายเดิมนะครับสายเดิมสายเล็ก
มันจะพออิ่มไหมล่ะพี่
พอครับพอครับ
ผมขอเอาไปปล่อยได้ไหม ไม่อะ ก็ดูนี่นะครับวิถีชาวบ้าน ก็ปลูกข้าวปลูกน้ำนะครับ ก็เกือบจะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็ รอให้ฟ้ามันเปิดครับฟ้ามันสว่าง พี่เสื้อน้ำเงินมาบอกท่านผู้ชมก่อนว่าชื่ออะไร
สวัสดีครับผมชื่อเดียว F.T นะครับ
ชื่ออะไรนะครับพี่
เดียว F.T ครับ
อ๋อทำไมพี่แบบหน้าตาแบบ หล่อเกินอะไรเงี้ย
ก็ธรรมดาครับ
ดีดี
ธรรมดาด้วยยีตู้
พี่เฮ้ยทุกคนครับผมโดนปลาหมอครับปลาหมอใหญ่นะครับทุกคน
ก็ก็รอรอปลาช่อนนะครับ
ปลาช่อนมันจะมีนะ
ไม่ใช่ก็น่าจะมุดดินนะครับ
ปลาช่อนจะเอาไปทำซาซิมิ ปลาดิบกินนะครับ หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ขนาดหมายังมอง
โดนปลาช่อนแล้วครับทุกคนทุกคนครับทุกคนครับ
ดูหมาดีกว่าครับทุกคน
เฮ้ยช่อนใหญ่เฮ้ยเฮ้ยช่อนใหญ่เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ปลาในหม้อปลาร้านะครับทุกคน
อ๋อไอ้เหี้ย
เออ
ทุกคนผมโดนปลานะครับปลาตัวใหญ่
ปลา เอาอีกแล้ว
นี่ครับ
ทำไมชอบโม้ครับ
อันนี้ผมไม่ได้โม้นะครับทุกคน
ก็ไข่รอดแล้ว
นั่นครับ ยาเขาโอ้แม่ง
เออ
มาดูปลาปลาปลาหลดครับ
ปลาอะไรนะครับ
ปลาหลดปลาหลดมาดูใกล้ๆปลาหลดครับปลาหลด
ปลาอะไรนะครับ
ปลาหลดปลาหลด
<laughs> ปลารถนะครับ ไหนดูดูดู
ปลาตัวใหญ่มันก็หายไปที่เรียบร้อยเอ้ยผมโดนนะครับทุกคน
ดูดู ดูหมาดีกว่าครับ
โดนโดนโดน
จับยากนะครับตัวมันน้อยนะครับ
นี่ <laughs> ไหนดู
ปลาหลดจับยากครับตัวมันน้อยครับแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวกูดูขยะปลาที่เราอ่ะ
นี่ครับได้แล้วครับ
ไหนครับ นี่
ปลาหลดนะครับปลาหลด
โอ้หาดูยากนะครับทุกคน
เราจะจับได้นะครับ
ก็จับมาได้นะครับนี่
ขอไปปล่อยได้ไหมครับ
ได้ครับทั้งปลานิลทั้งปลาหลดนะครับไปเลยครับ
อ๋อครับ แล้วปลาพวกนี้นะครับ
ก็ในท้องครับ
โอ้เกือบเกือบเตรียมถังแล้วนะครับทุกคนอือ
สายเดิมนะครับสายเดิม นะครับไปแล้ว
พี่พี่เป็น โอ้เป็นแล้วพี่
อ๋อ ไม่ไม่ไม่มีอะไรนะครับปลาปลาปลา
เออปลาเข้า ปลาเข้าเก่งในอ่ะ
จะปลาข้อกินไหนครับ
เออ เออทุกคน ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับเมื่อกี้นี้ น้องเอิร์ธเราพี่เอิร์ธเรา ก็ <coughs> โดนปลาปลาอะไร พี่โดนอะไรพี่
โดนขยงนะครับโดนขยง
ไหนดู ไหนไหนดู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 ครับ เป็นไรมากไหมพี่
ก็เจ็บปวดนะครับ
เออไหนดูไหนดูไหนดูครับดูแผลครับ
ดู นี่ครับ
เออปวดนะครับพี่
ปวดครับ
ทุกคนพี่เดียวเราพี่เดียว เอฟ ที เราก็ได้ปลาอะไรมาไม่รู้นะครับถ้าทุกคน ถ้าเพื่อนคนไหนรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับไหนดูดูดู ดูนี่ครับ เออปลาอะไรวะ <coughs> ไหนดู นี่ครับ ถ้าเพื่อนคนไหนรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับก็นี่ครับพี่เอิร์ธเราเกมไปแล้วครับโดนปลา โดนปลาขยงปักตีนนะครับ
ขยงปากนะครับ
โอ้โห ก็เกมไปแล้วครับดูดูหน้าตาความเจ็บปวดของพี่เอิร์ธแล้วนะครับ ไหนดูปลาตัวไหนมันปักนะครับ
ตัวที่หัวเละไปนะครับนี่ครับทุกคน
ไหน
ผมก็จัดการไปที่เรียบร้อยนะครับ
เอิร์ก พอครับ ก็เกมไปแล้วหนึ่งนะครับก็เหลือหนึ่งคนนะครับทุกคน พี่เดียวกับพี่เอิร์ธก็มาล้างตัวนะครับก็จะมาปิ้นลังกาโชว์ทีหนึ่งนะครับทุกคน ก็ จากการจับปลามานะครับก็ต้องมาล้างตัวนะครับเอา ดูเลยครับ เจ็ด <laughs> พี่โดดแรงพี่ ไปขึ้นครับทุกคน
อี พี หน้าผมไปทำอะไรต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อ ในทำความเก้
โอเคครับก็ วันนี้โดนน้องเอิร์ธเราโดนเอิร์ธ F.T เราโดนปลาขยงปักไปนะครับไหนดูปลานะครับ
นี่ครับปลา
นี่ปลาขยงปักนะครับ อี พี หน้า เราก็จะไปทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปนะครับทุกคน บ๊ายบา
บายครับ
ย
อี พี หน้านะครับทุกคน